อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหล่ามาแล้วด้วยครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหล่ามาแล้วเด้อมาพบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งเป็นคลิปที่ 2 ของงวดใหม่เนาะวันที่ 2 ตุลาคม 65 ตรงกับวันอาทิตย์นะฮะวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะฮะก็แน่นอนนะครับว่ามีข้อมูลและก็แนวทางที่จะมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่คลิปแรกได้ปล่อยไปนะฮะแอดก็ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์มานะโอ้โหบ่นกันเต็มเลยนะครับทุกท่านเนาะหายไปไหนมา1เดือนหลายวันเลยนะฮะก็ตอบณตอนนี้ณคลิปนี้เลยว่าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งด้วยเนาะนะครับณตอนนี้เนี่ยก็ได้ทำหน้าที่คุณครูอย่างเต็มที่แล้วนะครับหลายท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะฮะไม่ทราบก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับณตอนนี้ก็กลับมาลงให้เหมือนเดิมนะฮะหลายท่านก็อาจจะคิดถึงนะฮะบ่นคิดถึงเต็มเลยนะครับ ก็กลับมาลงให้แล้วนะครับผม ก็ช่วงนี้นะครับก็น่า จะได้นะครับเห็นคลิปแอดบ่อยๆเลยนะครับเพราะเป็นช่วงที่ปิดเทอมกันเนาะนะครับก็สอบเสร็จแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับไปยังผู้ที่นะฮะให้กำลังใจแอดด้วยนะครับผมเนาะ ในคลิปนี้เข้าสู่คลิปที่ 2 ของงวดใหม่นะครับจะมีข้อมูลของ 10 หน่วยบนแอดคนโคราชรักไก่ชนที่เป็นรูปมังกรสีทองนะครับอาจารย์ดุ่ยภรัญนะฮะลาภผลพูนทวีศิษย์หลวงพ่อเนื่องปักหลัก10ล่างแล้วก็มีข้อมูลของบนนอนมาแอดตี๋น้อยกระดานดำด้วยนะครับเอาละเราไม่รีรอไม่รอช้าเรามาเริ่มที่สูตรแรกของเราเลยนะครับ มาเริ่มที่ข้อมูลนะครับของหลัก10บนล่างแอดมินเจมนะฮะหลายท่านก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเนาะนะครับสำหรับ10บนล่างแอดมินเจมเนี่ยนะครับก็เข้าเต็มเลย1ตุลาคมไปที่6หลัก10ของ2ตัวบนเองนะครับ ก็มารับชมงวดใหม่วันที่16ตุลาคมนี้นะครับปักหลัก10บนล่างเนี่ยก็จะมีเลข6เลข5เลข3และก็เลข7นะครับทุกท่าน ก็ให้มาตามนี้นะครับ4ตัวด้วยกันเนาะ10บนล่างแอดมินเจมใครที่ติดตามอยู่เก็บข้อมูลเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลนะครับ สำหรับสูตรต่อมานะครับเป็นสูตรเด่น10หน่วยบนเหมือนกันนะครับแต่เป็นของอินทรีพระเนจรสายแข็งเนาะสำหรับเจ้านี้เนี่ยก็เป็นสูตรเก่าเจ้าเดิมที่แม่นและก็สายแข็งมาตลอดเลยนะครับว่าที่ผ่านมานะฮะก็เข้าเต็มเต็มอีกแล้วไปที่6หลัก10ของ2ตัวบนนั่นเองออกบนมาที่69นั่นเองเนาะงวดใหม่ล่าสุด16ตุลาคมนะครับมีเลข6เลข2เลข1และก็เลข0นะครับ ใครที่ติดตามอยู่นะฮะก็ เซฟข้อมูลเอาไว้เลยเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากอินทรีพระเนจรนะครับ มาดูต่อกันเลยเนาะกับข้อมูลของทุกสูตรของกระดานดำแอดตี๋น้อยนะครับทุกท่านแอดตี๋น้อยเนี่ยนะฮะก็ ลงทีเดียวนะครับครบทุกๆสูตรเลยนะฮะไม่รีรอไม่รอช้าก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยเนาะ นะครับแอดตี๋น้อยกระดานดำนะครับผมก็ ให้เข้าเลขเด่นคือ0และเข้า05ตัวกลับของ2ตัวล่างนั่นเองเนาะนะครับแล้วก็สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรหน่วยบนด้วยเหมือนกันนะฮะหน่วยบนเข้าไปที่9นะครับ9หลักหน่วยเนาะออกมาที่บนคือ669แล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่ให้เข้านะคือบนนอนมาหรือเด่นบน3ตัวนะฮะแอดตี๋น้อยเข้า6นะฮะทั้งหลักร้อยแล้วก็หลัก10บนเลยนะครับก็ถือว่าเข้าครบทุกๆสูตรเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับก็อัศวินเลขวิ่งบนล่างขี่ม้าเนาะก็เข้าไปที่6เหมือนกันนะครับก็ถือว่า6นะฮะมาเต็มๆเลยทั้ง หลัก10และก็หลักร้อยบน เอาละมารับชมงวดใหม่เนาะขอเริ่มที่กระดานดำกันก่อนนะครับกระดานดำนะฮะเลขเด่นให้มาที่6 7แล้วก็8 6มาอีกแล้วนะครับทุกท่านเลข6มี60 61 62 63 64เลข7มี70 71 72 73 74เลข8นะครับมี80 81 82 83แล้วก็84นะฮะแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับหรือถ้าใครที่จดไม่ทันนะก็ stop ไว้นะฮะหยุดคลิปไว้ก็จดไว้เลยนะครับ ชุดต่อไปนะครับก็จะเป็นชุดข้อมูลหน่วยบนนะครับหน่วยบนเนาะแอดตี๋น้อยนะฮะซึ่งชุดนี้ค่อนข้างเยอะ นะครับสมาชิกก็ไปลองตัดเล่นกันดูนะครับผมทั้งหมด8ตัวด้วยกันมีเลข1 3 4 5 6 8 9แล้วก็0ตัดไปที่เลข2แล้วก็เลข7นะที่ตัดหลักหน่วยบนไปนะครับสมาชิกก็ไปลองตัดกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่ใช้ไม่น้อยชุดลงนะครับ อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นสูตรบนนอนมาหรือเด่นบนแอตตี๋น้อย ก็จะมีเลข 1 เลข 2 และก็เลข5นะฮะเป็นเด่นบนในงวดนี้นะครับจะมาให้เห็น1ถึง2ตัวนะฮะหรือจะมาครบทั้ง3ตัวบนก็ได้นะครับผม ส่วนนะฮะ ชุดนี้เป็นชุดอัศวินเลขวิ่งบนล่างนะครับเลข 7 แล้วก็เลข 8 เนาะใน ชุดนี้งวดนี้ 16 ตุลาคมนะครับ ใครที่ชอบชุดไหนก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบพระคุณข้อมูลจากแอดตี๋น้อยที่ให้ข้อมูลมาด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่ให้เข้านะฮะงวดที่ผ่านมาเข้า 05 ก็คือเลขของลาภผลพูนทวีศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับเข้าเป็นตัวกลับเนาะของ2ตัวล่างนะครับ5005นะครับมารับชมงวดใหม่วันที่ 16 ตุลาคมนี้นะฮะเลขเด่นบนล่างคือ 2 8 แล้วก็ 9 ไม่ปักหลักนะเลขเด่นบนล่างไม่ปักหลักนะครับ แล้วก็ชุดจับคู่นะครับมี2ตัวทั้งหมด9ชุด9หางเลข 2 3 2 6 2 7 8 3 8 6 8 7 9 3 9 6 และ 97 นะครับทุกท่านใครที่ติดตามอยู่ก็ เซฟข้อมูลเอาไว้ดูเลยนะครับขอขอบพระคุณข้อมูลจากลาภผลพูนทวีศิษย์หลวงพ่อเนื่องด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสูตรของ 10 หน่วยบน คนโคราชรักไก่ชนที่เป็นรูปมังกรสีทองนี้นะครับ สำหรับสูตรนี้เนี่ยก็ให้เข้ามาแล้วหลายงวดถือว่าเป็นสายแข่งอีกเจ้าหนึ่งที่แอดจะแนะนำให้นะครับ ว่าที่ผ่านมาเข้าไปที่ 9 หลักหน่วยของ 3 ตัวบนนะครับออกบนเนี่ยมาที่ 669 นะครับมารับชมงวดใหม่วันที่ 16 ตุลาคม 65 นะครับ เด่น 10 หน่วยบนนะฮะแกะได้ 4 5 6 แล้วก็ 7 นะครับ4 5 6 แล้วก็ 7 นะครับทุกท่านเอาละ ใครที่ติดตามอยู่นะครับก็เซฟข้อมูลเอาไว้รับชมเป็นทางในงวดต่อไปเนาะขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปนะครับก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่หลายท่านนะครับติดตามกันอยู่เนาะก็จะเป็นสูตรปักหลัก10ล่างนะครับปักหลัก10ล่างเจ้านี้นะฮะสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเข้าเต็มๆไปที่5หลัก10ตามหลักเลย50นะครับเอาละมารับชมงวดใหม่16ตุลาคมนี้ ก็จะมีนะฮะเลข1เลข5เลข9นะครับเลข1เลข5เลข9นะฮะจะมาหลักไหน1 5หรือ9ติดตามกันเด้อขอให้เฮงๆปังๆขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ ปิดท้ายนะฮะด้วยข้อมูลของอาจารย์ดุ่ยภรัณนะครับ อาจารย์ดุ่ยภรัณสำหรับเจ้านี้นะฮะไม่เข้ามาแล้ว 2-3 งวดติดๆเนาะนะในงวดนี้นะก็อาจจะเข้าเต็มๆ2ตัวหรือ 3 ตัวก็ได้ไม่แน่นอนนะครับ งวดนี้นะฮะให้มาแล้ว 16 ตุลาคมนะครับ ขอแก้มือขอแก้ตัวใหม่ในงวดนี้ 3 ตัวบน 3 ชุดเนาะมี 915 935 และ 985 นะครับ ส่วน 2 ตัวบนล่าง 15 85 35 และก็ 95 นะครับ เอาล่ะขอให้โชคดีปังปังเฮงต่อในงวดต่อไป อาจารย์ดุ่ยภรัณนะครับ ขอขอบพระคุณข้อมูลด้วยนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้นะแอดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่มีข้อมูลไหนที่อยากจะได้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกแอดได้เลย แอดก็จะเข้าไปหาข้อมูลมาให้จัดให้ตามคำขอถ้าหาได้เนาะเอาละนะครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ